เวลา 13:49 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชหน้าพระราชวังสราญรมย์เขตพระนคร ในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนอาทิด้านการต่างประเทศด้านการเสริมสร้างความมั่นคงและการป้องกันพระราชอาณาจักรด้านการทำนุบำรุงอาชีพของราษฎรและการปฏิรูปทางเศรษฐกิจและการคลังอีกทั้งทรงมีพระปรีชาสามารถด้าน ดาราศาสตร์ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำจนได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย